ในหนึ่งชุดทดสอบโคลิฟอร์มในอาหารจะประกอบด้วยกระดาษทดสอบ สามสิบ ซอง ซึ่งบรรจุอยู่ในซองกระดาษสีดำจำนวน สาม ซอง หลอดฉีดยาปราศจากเชื้อ หกสิบ หลอด ถุงพลาสติกปราศจากเชื้อ สามสิบ ใบ น้ำยา หนึ่ง และน้ำยา สอง อย่างละ สามสิบ ขวด สำลีและขวดแอลกอฮอล์ หนึ่ง ชุด ช้อนและไฟแช็ก หนึ่ง ชุด น้ำยาฆ่าเชื้อ หนึ่ง ขวด คู่มือชุดทดสอบ หนึ่ง แผ่น อุปกรณ์ประกอบที่ผู้ใช้ต้องจัดหาเอง คือเครื่องชั่งที่อ่านได้ละเอียด หนึ่ง กรัม และกรรไกร วิธีการทดสอบเริ่มจากผู้ตรวจสอบใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดมือทั้งสองข้าง ช้อน กรรไกร และภาชนะบรรจุอาหาร บริเวณที่ต้องการเปิดภาชนะ แล้วใช้ไฟแช็กลนกรรไกรบริเวณที่ใช้ตัด ถือไว้ให้เย็นสักครู่ แล้วตัดภาชนะบรรจุ จากนั้นใช้ไฟแช็กลนช้อน แล้วถือไว้ให้เย็นสักครู่ ชั่งอาหาร สิบเอ็ด กรัมใส่ในถุงพลาสติก แล้วเทน้ำยาหนึ่งใส่ในถุงพลาสติกจนหมดขวด และเขย่าถุงแรงๆอย่างน้อย ยี่สิบห้า ครั้ง ถ้าตัวอย่างอาหารเป็นอาหารพร้อมบริโภคที่ไม่ได้บรรจุในภาชนะปิดสนิท ใช้หลอดฉีดยาดูดน้ำจากถุง หนึ่ง ซีซี ฉีดลงในขวดน้ำยาสองจนหมด ปิดฝาให้สนิทแล้วเขย่าขวดแรงๆอย่างน้อย ยี่สิบห้า ครั้ง แล้วใช้หลอดฉีดยาอันใหม่ดูดน้ำจากขวดจำนวน หนึ่ง ซีซี แตะปลายหลอดฉีดยากับกระดาษทดสอบและฉีดน้ำออกจนหมด รีดอากาศออกจากซองกระดาษทดสอบเบาๆ ถ้าตัวอย่างอาหารเป็นนมพาสเจอไรส์ นมถั่วเหลือง หรืออาหารบรรจุในภาชนะปิดสนิท ชั่งอาหาร สิบเอ็ด กรัมใส่ในถุงพลาสติก แล้วเทน้ำยาหนึ่งใส่ในถุงพลาสติกจนหมดขวด เขย่าถุงแรงๆอย่างน้อย ยี่สิบห้า ครั้ง แล้วใช้หลอดฉีดยาอันใหม่ดูดน้ำจากถุงจำนวน หนึ่ง ซีซี แตะปลายหลอดฉีดยากับกระดาษทดสอบ แล้วฉีดน้ำออกจนหมด ปิดซองให้สนิท เก็บกระดาษทดสอบไว้ในที่มืด ที่อุณหภูมิห้องนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงนำออกมาประเมินผลด้วยการนับจุดแดงบนกระดาษทดสอบ แล้วตัดสินตามตารางอ่านผลดังนี้ หากเป็นอาหารตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข จำพวกแยม เยลลี่ นมข้นหวาน ซอสปรุงรส นมถั่วเหลือง เต้าเจี้ยว ต้องไม่มีจุดแดงบนกระดาษจึงจะถือว่าผ่าน นมพาสเจอไรส์นั้นแหล่งผลิตมีจุดแดงไม่เกิน สิบ จุดให้ถือว่าผ่าน และอาหารพร้อมบริโภคประเภทรถเข็น แผงลอย มีจุดแดงไม่เกิน สี่ จุด จึงจะถือว่าผ่าน ข้อควรระวังในการใช้ชุดทดสอบก็คือ หากน้ำยาฆ่าเชื้อเปื้อนมือให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาด และระวังการใช้ไฟแช็ก อย่าจุดไฟแช็กใกล้สำลีหรือขวดแอลกอฮอล์ หลังจากใช้ชุดทดสอบเสร็จแล้วให้เทน้ำยาฆ่าเชื้อลงในซองกระดาษทดสอบประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของซอง ปิดให้สนิทจึงนำไปทิ้งถังขยะได้ ส่วนชุดอุปกรณ์ที่เหลือกระดาษทดสอบ หลอดฉีดยา ถุงพลาสติกปราศจากเชื้อ และขวดน้ำยาหนึ่งและสอง เก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน สาม เดือน